ฮัลโหล อยู่กับพวกเรา PS The Journey ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโคตรยำค่ะ เรามากินกันที่สาขาแถวโชคชัยสี่นะคะ เมนูจริงๆแล้วมีให้เลือกไม่ได้เยอะมากค่ะ แต่เรียกได้ว่าครอบคลุมค่ะ เพราะเขามีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นกุ้ง หอย ปู ปลา หมู หมึก น่ากินไปหมดเลยล่ะค่ะ พลิกไปพลิกมา โอ๊ย แซลมอนก็น่ากิน ปลาหมึกก็น่ากินค่ะทุกคน ยำหอยนางรมดูสิคะโอ้โห น่ากินไปหมดทุกอย่างเลย แต่ถ้าจะให้เราสั่งทุกอย่างที่เราอยากกินมีหวัง กินไม่หมดแน่ๆเลยค่ะทุกคน รอบนี้เรามากันสามคนนะคะ ก็เลยต้องตกลงกันนิดนึงว่า เอ๊ะ เราจะสั่งอะไรดีนะ แต่ที่แน่ๆนี่เลยค่ะ หมูกับไก่ทอดต้องสั่งแน่นอนค่ะ ตัดสินใจได้แล้วน้องก็เอาเมนูมาให้ติ๊กสั่งค่ะ ร้านนี้มีสูตรยำปลาร้าไม่ปลาร้า สูตรนัวปลาร้าไม่ปลาร้า แล้วก็สูตรหลวงพระบางที่เป็นปลาร้าลาวค่ะ ในเหล่ายำทั้งหลายนะคะ ยำที่ถูกที่สุด หนึ่งร้อย บาทจะเป็นยำไส้กรอกค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะมีของกินให้กินกรุบกริบด้วยไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้นกรอบ ไก่ทอด แคบหมู แล้วก็มีพวกข้าวสวยข้าวเหนียวแล้วก็ขนมจีนด้วยนะคะ เมนูแรกมาแล้วค่ะ ยำแซลมอนสูตรยำใส่ปลาร้าค่ะ ดูสิคะเนื้อแซลมอนลายๆแบบนี้ อื้อหือ ด้วยตัวน้ำยำที่รสชาติค่อนข้างเข้มข้นเลยนะคะ แล้วกินกับแซลมอนที่มีความสด อื้อหือ อร่อยอย่าบอกใครเลยละค่ะ สำหรับยำแซลมอนเราสั่งไปแบบไม่เผ็ดนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ค่อยมีพริกค่ะ ตัวนี้ก็จะรสชาติเข้มข้นนะคะ แต่ว่าไม่เผ็ดค่ะ จานที่สอง ยำไข่แมงดาสูตรนัวไม่ใส่ปลาร้าค่ะ ตัวไข่แมงดานะคะ จะมีความมันๆกรึบๆค่ะ เขาใส่ยอดมะพร้าวอ่อนมาด้วยนะ ตัวนี้เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ยำหอยนางรมสูตรหลวงพระบางใส่ปลาร้าแบบลาวค่ะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าหอยนางรมสดมาก ด้วยความที่น้ำยำค่ะ เขามีการใส่น้ำพริกเผา เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้รสชาติของหอยนางรมโดดเด่นขึ้นมาเลยละค่ะ แล้วที่สำคัญคือตัวหอยนางรมของเขาเต็มปากเต็มคำเลยนะคะทุกคน ส่วนเรื่องรสชาติของจานนี้เปรี้ยวเผ็ดหวานอร่อยกำลังดีเลยละค่ะ เรียกได้ว่าต้องสั่งนะคะเมนูนี้มาแล้วค่ะ หมูสามชั้นกรอบ เมนูช่วยชีวิตแก้เผ็ดของพวกเรา จานนี้นะคะ โรยมาด้วยหอมเจียวค่ะ ซึ่งตัวหมูนั้นก็คือนุ่มกำลังดีแล้วหนังกรอบจริงๆค่ะ ตัวหมูสามชั้นนะคะ ไม่ได้มีมันเยอะมากนักนะคะ ก็จะได้บางเป็นแบบเนื้อเนื้อเลยละค่ะ บางชิ้น แล้วยิ่งเอาไปจิ้มกับน้ำยำก็คือเด็ดเลยค่ะ จานนี้อีกหนึ่งจานเป็นเมนูแก้เผ็ดค่ะ นั่นก็คือไก่ทอดค่ะ ตัวนี้เนื้อไก่นุ่มรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่สั่งมาแล้วกินกับพวกยำทั้งหลายแหล่เข้ากันเข้ากันค่ะ ส่วนใครที่มีร้านไหนเด็ดๆ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างบอกพวกเราบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พวกเราจะพาไปกินไปเที่ยวกันอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ